บ้านกลางโพสี
บ้านกลางโพสี
โดย
ขึ้นไปทางวิเศษทางเวียงพุ่นแหล้วเนาะแถว
โดย
บ้านจอมแจ้งเนาะ
ได้เล่าสู่ฟัง
เอ้าเจ้าบ่ได้ถามแม่เจ้าบ่
บ่ได้ถาม เพราะว่า ปะเดียวตั้งแต่เราอยู่ในท้องได้7 เดือน เพิ่นคือสิบ่ฮักบ่แพงเราแล้วเพิ่นจั่งแบบว่า ไล่แม่เรามาประมาณนี้นะ
อ๋ออันนี้คือเพิ่นไล่มาซั่นบ่
โดย
ฮะตะเวนก็สิตกดินแล้วพี่น้อยเนาะ ลมหนาวก็เข้ามาแล้วบัดนี้พี่น้อย พูดแล้วนี่เนาะ แข้งขากระแตกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ฮะพี่น้อยเนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง และ FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็บ่เชียงพี่น้องเนาะ กำลังสิเข้าไป อัปเดตถามไทยเบิ่งทางน้องโมอีกก่อนพี่น้องเนาะ ใกล้วันเวลา พร้อมที่จะ เดินทางเลยเด้นี่พี่น้องเนาะอีกแค่ประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละพี่น้องเอ้ย จะได้นัดหมายไป หาทางแพทย์หมอ อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเนาะไปตรวจคืนอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย ตรงข้ามพุ่นก็ บ้านน้องเบิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่เพิ่นย่อเสา นั่นก็บ่เชียงก็ยังบ่ทันได้เข้าไปอัปเดตเบิ่งเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มอบเสามอบอิหยังให้เพิ่นแล้วก็ มีแต่ว่าทางลุงเฮิมเนาะ ดำเนินการ ยกเสาขึ้นไปให้ทางครอบครัวเพิ่นแล้วก็บ่เชียงก็ยังบ่ทันได้มีเวลาเข้าไปเด้อพี่น้องเอ้ย ทางเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเนาะหลังจากออกมาแต่ อัปเดตถามไทยทางน้องโมแล้วก็ถ้าว่ามันยังบ่มืดก็สิแวะถามไทย ถ่ายบรรยากาศ รูปด่างบ้านเฮือนซานเราเบิ่งให้ทางพี่น้องเฮาแนบไปชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยพุ่นละบัดนี้เดินทาง เราไปเยี่ยมไปยามทาง น้องโมก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดเลย ตรงข้ามนี่ก็สิมีร้านเวียดเนาะ แม่เพิ่นมาขายหยังเด้บัดนี้ โอ้ยสบายดีแม่ขายหยังนะ
สบายดีขายปลา
ขายปลา
เออ
โอ้ขายถุงได้
ของ10,000
ถุง10,000 ปลาโดยเดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งให้เด้อ
เออ เออ
เป็นนี่ใดคือหาบมาแต่ไกลแท้
เอาเขาไปขายให้แพทย์เด้
โอ้โดยแป๊บนึงเด้อ
เออ
เดี๋ยวเฮาจอดอยู่ข้างเฮือนน้องหมูก่อน
เออเออ
อ้าวเนาะพี่น้องเอ้ยคือหาบคักแท้นี่เนาะ หาบปลงตรงตุ้ยแท้พี่น้องเอ้ยขายปลาว่าซั่น โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเสียงจอดรถข้างบ้าน เฮือนน้องหมูก่อนเนาะ มาผู้เดียวมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย หลังจากอันน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในครอบครัวเนาะมื้อนี้ก็บ่เสียง เก็บข้าวพี่น้องเอ้ย เก็บข้าวหน้าปีเนาะเหลืออีกชุดหนึ่ง หลังจากแล้วแล้วก็ ออกมาพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ใส่ละบาดนี่ นะเนาะเลาะขายปลา เนาะใส่มาเบิ่งอยู่ปลาเจ้าน่ะ ปลาหยังเนาะ
ปลาขอน้อย
ปลาคอน้อย เอา โอ้โดย ปลายังมีใหม่เด้ออันนี้เนาะ
เป่งสองไห้
โม
เป่งมานี่ ขึ้นตะเกียวข้าวแล้วก็ขึ้นมาขาย
โดยเจ้าเลาะแต่ใส่มาแล้วอันแม่
เน่หากระเข่ามานี่
หาก็เข้ามานี่
เออ ไปซื้อซอยบ่
ได้จักถุงแล้วขายนะ
ปลาหกเจ็ดถุงนะคะสองถุง
ขายสองถุงเจ้ามาแต่สุขศาลาหั่นบ่กินนี่นะ
เออแวเข้าไปนะฮะ
เพิ่นซอยจักถุงอยู่หั่นนะแม่
เพิ่นไม่ซอยเห็นเพิ่นว่าตัวใหญ่
อ๋อ
ตัวน้อยลูกก็ว่าบ่เป็นอันน่ะจักเฮ็ดแนวใดกินว่ะเออบ่เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดแล้วยาแต่ว่า
โดย แบบนี้ถ้าเอาเมื่อปล่อยนี่แบบมันสิโอกาสสิใหญ่อยู่บ่แม่
ใหญ่ดอก
ฮะ
ใหญ่
ใหญ่เนาะ
เออ
โอ้ยังบ่ทันได้ตายหรอวะ
ยังแล้วปลาหาก็เอาขึ้นนี่
นั่งอยู่ดอกเนาะ
อืม
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แล้วแต่เนาะตามที่
ยังปลาหาถุง
ผู้นี่บางคนเพิ่นก็เอาไปกินบางคนก็เอาไปปล่อยก็แล้วแต่เจตนา
เออ
เนาะ
เออ
โดยเดี๋ยวเฮาสิซอยเจ้าเด้อแม่เด้อ
อืม
มันเข้าไปเฮือนน้องโมก่อนก็ได้
เออ
เจ้าจักบ่น้องโม
รู้จัก
โดยไปแม่เข้าไปพุ่นแหละ ใช้เฮือนเจ้าอยู่ไส
โอ้เฮือนเขาอยู่นอกผมขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแม่กับน้ำ
เอา เฮือนอยู่นอก
เออเว้นอยู่แต่นอก
โอ้ โดย นี่เด้นี่ให้น้องมูนี่ซอย <laughs>
มาขายปลา
ฮู้จักกันอยู่ดอกเนาะ
เออรู้จักลูกป้าหั่นอันนี้ก็
ลูกป้าบ่
เออ
อ๋อ โดยลูกป้าลูกพี่ลูกน้อง
เออ
โดยอ่ะเนาะน้องโมลงมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยคอยเด้อคือย่างโจะๆแนวนั้นเนาะบัดนี้
อืม
<laughs> ฮะ บ่เออ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ ขายแต่ปลาเนาะบ่ได้มีอย่างอื่นนะบ่แม่
เออบ่ขายแต่ปลาแล้วเกี่ยวข้าว
อ๋อโดย มานั่งพี่ก็ได้แม่เดี๋ยวสิเมาซอยไปเลยหรอก อันเกี่ยวแล้วบ่เข้าเจ้า
เกี่ยวแล้วหาเกี่ยวสองมือ
หากะเกี่ยวสองมื้อ โอ้
แต่เก่าน่ะบ่ได้เกี่ยวข้าวนะเอาขึ้นไปขายทาง
โดย
เออ
อ่ะเนาะว้าว โดยอ่ะเดี๋ยว มาสบายดีเด้อทางน้องโมพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาช่วงตอนค่ำตอนแลงๆ เนาะ อ้าว โอ้ก็ รู้สึกว่าเปลี่ยนคืออยากเปลี่ยนไปเนาะ คือสีขาวๆกว่าเก่าเนาะ
<laughs>
ขนาด
โยมันก็เริ่มแล้วมานี่
เนาะ
เออ
โอ้ผิวพรรณเนาะขาวแบบ
เออ
มีแบบผ่องใสหน่อยหนึ่งเลยเนาะ ขนาดมาค่ำมืดได้นี่ โดยอ่ะเนาะ อ่ะมีตู้มาเจ้าสิพาไปอยู่บ่
เออกับบ่เข้า
ฮะ เดี๋ยวจักทุงนั่นน่ะปลาเจ้าน่ะ
ฟ้าหาถุง
ปลาห้าทุง อ๋อ โอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดซะนี่ อ่ะเดี๋ยวเฮาซอยไปเลยแม่ออกมาเลยเด้อ ถุงละ 10,000 สมมุติจะว่านะ
เออ
โดย ทำบ่ได้ขายนี่เอามือไว้อีกได้นี่เนาะ
เออเนี่ยกินไปเลยซ้ำเนาะ
บ่ได้เอาไว้กินบ่
เอาเมียน
เอาเมียนเนาะ
จงคะเมียนกินแน่ขายแน่
อ๋อ โดย พู้นแหละอันน่ะ ทางน้องโมกินได้อีเนาะล่ะเนาะ บ่กล้าบ่
มันมีก้างเราบ่ได้กิน
มีก้างบ่อ๋อบ่เป็นหยังซะเดี๋ยวอันห้อยไว้นี่ก็ได้แม่
โดย โดย
เดี๋ยวเสียงสิเอาเมื่อ ถ้ามันบ่ตายสิเอาไปปล่อยอยู่วัดพี่น้อย
โดย
ตายแล้ว
ยังทันได้ตายหรอวะแม่
ยัง
บ่ตายง่ายดอก
โอ้โหใครอีดอกซะเนาะ โดย อ่ะนี่เด้อแม่เด้อทุกอันขอบมกขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจหลายๆ
โดย ดูเนาะ ไปบัดนี้เดินทางกลับบ้านพี่น้อยอันนี้เดี๋ยวเสียงสิออกไปพุ่นแหละทางอันน้องโมเบาเนาะ
โดย
โดยอ่ะเนาะมาเยี่ยมมายามตอนแรงใช้ไม่ตู้อยู่ไส
นึ่งข้าว
หนึ่งเข้า
โดย
โอ้หนึ่งอยู่เทิงพุ่นบ่
กำลังเฮ็ดกินแม่น
ว่าแล้วก็แต่มานี่ยังบ่ทันได้ขึ้นเทิงเฮือนจักเทื่อได้เนาะ
โดย
ค่ำมืดเลยเนาะ เปิดไฟเปิดหยังแล้วบ่
ยัง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
โดย
เฮ็ดไรหยังล่ะกินมื้อนี้เนาะ
ปลา
ปลาอีกแล้วเนาะ
โดย
โอ้ โอ้ปลานิลซั่นบ่
โดย
อ๋อ หลักๆนี่สิแม่นเน้นกินแต่ปลานะอันนี้เนาะ
แม่น <chuckles>
โอ้ โดย อ้าวกินปลาได้แคลเซียมหลายแล้วก็ผิวพรรณเนาะ
โดย
รู้สึกว่าขาวขึ้นได้เด้พี่น้องเอ้ยเจ้าว่าน้ำหนัก ไปติดเบิ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ติด
โอ
คิดว่าจะขึ้นอยู่
้ เนาะ
โดย
โอ้บ่ต่ำกว่า52พุ่นบ่จังเนาะ
โดย
<laughs> เออ โดย คือว่าแน่พี่น้องเนาะหาเรากิน แนวดีๆบำรุงรักษาตัวเองนี่ก็ทุกคนแหละเนาะหน้าตาก็ผ่องใส
โดย
โดยๆเนาะ อยู่บ้านนี่เพิ่นก็เกี่ยวข้าวหลายแล้วเด้นี่เนาะ
โดย
อืม อืม มักแตงกินได้อยู่บ่เนาะ
ก็บ่ได้
อ๋อแต่ว่าทางแม่ตู้นี่กินได้อยู่เนาะ
โดย
อ๋อ อืม เนาะอันมื้อนี้มีไผแหน่มาหาเนาะ
บ่มี
บ่ได้มีบ่
โดย
โอ้ ทางอัน บ่เตียงก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ
โดย
อืม โอ้ใกล้แล้วเด้จอจี้เข้ามาแล้วเนาะ วันที่ใดนะเพิ่นเนาะนะ
โดย ที่ 7
วันที่7 วันที่7นี่ต้องฮอดฝั่งนั้นบ่
โดย แม่น เราไปแต่ที่ 6
อ๋อ ไปแต่วันที่6ฮอดพุ่นวันที่7เนาะ
โดย
รอบนี้นี่คือไปตรวจเบิ่ง
โดย แม่น กวาดเบิ่ง
ตรวจยอดคืนเนาะ
โดย
อืม ถ้าไปรอบนี้ก็สิบ่ได้หลายมื้อปานใดดอกซั้นเนาะ
โดย
อืม
ก็คิดว่าแนวนั้น <chuckles>
เพราะว่าไปตรวจซื่อๆเด้เนาะไปตรวจก็มีแต่ว่าเอาบางยาบางหยังมาให้
แม่น โดย
อืม โดยๆอืม โดย ถือว่าบัดนี้อั่นทางญาตินี่สิมีไผแหน่ที่สิไปนำบัดนี้หั้นเนาะ
บ่มีไผคือเก่า
อ๋อเอ้ารอบล่าสุดนี่บ่ได้มีไผไปนำบ่ซะ
โดย มีแต่เอื้อยจ๋า ตอนก่อนน่ะก็
อ๋อ
ตอนนี้ก็บ่มีไผ
โดยแต่ว่าทางอันวิจานี่คือเพิ่นข้ามมาแต่กรุงเทพพู้นเนาะตอนนั้น
โดย มาลัดกันอยู่ขอนแก่น
อ๋อ โดยๆบ่ชวนทางแม่ตู้นี่ไปนำ เลาอยากไปอยู่บ่
โดย เลาไปบ่ได้ดอก
อ้าวเป็นหยัง
โอ้ ไปเลาเซ็นๆ ซาๆ น่ะ
อ๋อ
เลาเป็นเซน ไปนำบ่ได้
อืมแบบหลงๆลืมๆซี้บ่
โดย ไปสมมุติว่าไปโรงบาลเนาะ มันก็ต้องมีคนเจ็บให้เราพ้อเนาะ ก็โอ้ แฮ่งบ่ได้
อ๋อ
บ่รู้ว่าเลาเป็นหยัง แต่เลาไปนำบ่ได้
โดยๆ อ๋อแต่ว่าอันแม่ตู้นี่เลาเคยไปแล้วแม่นบ่ไปโรงหมอโรงหยัง
บ่เคย
อ๋อ โอ้ ว่าถ้ามีโอกาสนี่ว่าเนาะเฮ็ดพาเลาไปเที่ยวไปหยังหั้นนะมันสิดี
โดย อือ
แบบหนึ่งทั้งสิดีใจหั้นนะ
โดย แต่
อืม
ก็บ่เคยไป มีแต่ไปล่าสุดก็อยู่สวรรค์ แต่ไปก็คือว่านั่งท่าหน่อยเด้อก็นั่งอยู่หั้น เขาบ่ไปเอาเลาไป
อ๋อ
เลา เขาว่านั่งก็นั่งอยู่หม้องเก่า เลาไปบ่เป็น
เอาง่ายๆซะถ้า ไปไว้ <laughs> เมืองไสก็อยู่หั้นเลย
แม่น แบบว่าคือแข็งหมดน่ะ ย่างก็บ่ได้ เขาว่าเราว่าไป
อ้าวเนาะ
ไปหม้องหั้นหม้องนี้ก็ไป
เออ
ไปแล้วก็อยู่หม้องเราบอกหั้นแหละ
โดยๆ
ไปต่ออีกบ่ได้
อืมๆ อ้าวแสดงว่า เคยไปสุดนี่มีแต่อยู่แถวสวรรค์นี่เนาะ
โดย
อืม อ่ะใกล้แล้วใกล้สิฮอดบุญช่วงเฮือแล้วเนาะ
โดย
ไปพาเราไป แข่งช่วงเฮือ จะว่าลุกขึ้นลุกลงบ่จักโย่โย่จัก <laughs> อันอายุเราเท่าไหร่นะตอนนี้นะทางแม่เจ้า
โดย เราก็บ่รู้
เออ ดูๆอันน่ะทางครอบครัวน้องโมนี่อัน มีนำกันจักคนเป็นพี่น้องอะ
มีอ้ายสองคน
มีอ้ายสองคน
โดย แต่ลูกคนละพ่อ
อืม
บ่แม่นพ่อเดียวกัน
อ้ายสองคนน่ะอีกพ่อหนึ่ง
โดย
แต่ว่าน้องโมนี่อีกพ่อหนึ่ง
โดย
อ๋อโดยๆและอัน สองคนนั่น พ่อน่ะเป็นคนบ้านใดซั้น
คนในบ้าน
คนบ้านนี้บ่
โดย
อืมบ้านนาแพรกนี่เนาะ
โดย
และทางอันน้องโมนี่เด้
ทางเซโน บ้านหยัง บ้านกลางโพธิ์ศรี
บ้านกลางโพธิ์ศรี
โดย
ขึ้นไปทางวิเส้นทางเวียงพู้นแหล้วเนาะแถว
โดย
บ้านจอมแจ้งเนาะ
โดย
โอ้ โดยๆถือว่าเป็นคนเขตนั้นและพ่อมาสู่อยู่พี่เนาะ
โดย บ่ แม่เมือเรือน
อ๋อแม่มือพุ่นบ่
โดย
อ๋ออ้าวบัดนี้เฮ็ดนี่ได้คือได้มาพี่บัดนี้นะ
ก็บ่รู้คือกัน
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้เล่าสู่ฟัง
อ้าวเจ้าบ่ได้ถามแม่เจ้าบ่
บ่ได้ถาม เพราะว่า ปะเดียวตั้งแต่เราอยู่ในท้องได้7 เดือน
ปะ พ่อบ้านกลางโพธิ์ศรีนี่ได้
โดย
ตั้งแต่แม่ตั้งแต่เจ้ายัง7 เดือน
โดย อยู่ในท้องได้7 เดือน แล้วก็บ่เคยเห็นหน้าพ่อ
อ๋อแต่ว่าลองถามทางแม่เจ้านี่พ่อเพิ่นรู้ชื่ออยู่บ่พ่อชื่อหยัง
บ่ได้ถาม
อ๋ออ้าวเจ้าบ่อยากพบเจอพ่อบ่
บ่
อ้าว บ่อยากเห็นบ่
บ่อยากเห็น เพราะว่า
อืม
แบบว่าเพิ่นคือสิบ่รักบ่แพงเราแล้วเพิ่นจั่งแบบว่า ไล่แม่เรามาประมาณนี้นะ
อ๋ออันนี้คือเพิ่นไล่มาซั่นบ่
โดย
อ๋อ ก็เลยอัน น้องก็เลยคิดว่าเพิ่นอาจจะบ่รักบ่แพงเราแล้วประมาณนี้
โดย แม่น คันเพิ่นรักเพิ่นแพงเพิ่นก็คือสิแบบว่าสืบหาแหละ
อื
ตลอด 21 ปีก็บ่เคยได้ยินข่าวคราว
ม โดยแต่ว่า หนึ่งมาปัจจัยในตอนนี้ถ้าน้องหมูนี่คือ ถึงอิหยังก็แล้วแต่แต่ว่าอยากเห็นหน้าพ่ออยู่บ่
บ่
อ๋อ โดยๆ
กะเทินว่าบ่เคยเห็นแล้วก็บ่อยากเห็น เราก็อยู่แบบว่าสองคนมาถ้าพ้องคุมื้อนี้แล้วก็บ่อยากเห็น
อืม โดยๆเอาง่ายๆซะคืออยู่เคยกินกับแม่กับสองคนนี่ก็
โดย
บ่อยากพัวพันทางอื่นแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ พ่อน่ะเป็นคนบ้านกลางโพธิ์ศรี
โดย
อยู่7 เดือนเนาะโอ้ โดยๆบ่ได้ถามแม่เด้ว่าชื่อหยังเนาะ
บ่ได้ถาม แล้วก็บ่อยากรู้
อืม
ເວົ້າຕາມຄວາມຈິງໂຕນີ້ນະ
คือว่าได้อันเอาง่ายๆซะทางน้องก็บ่อยากรู้เนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าปิดบังไปเลยเนาะ
แม่น โดย
โอ้ป๊าดมๆพี่น้องเอ้ย
โดย
เริ่มหนาวแล้วเด้นี่เนาะ
เพราะว่าการที่เราบ่มีพ่อมันก็ดีอยู่แบบซี้นะ
อ๋อ
แม่ก็แบบเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ให้
โดย
โดย
อืม
อีกอย่างเราก็กว่าจะเกิดก็อยู่กับแม่สองคน แล้วก็อยากอยู่แบบนี้ตลอด
โดยอยู่แบบซี้ก็สบายใจเนาะ
โดย
อืมโดยๆอืมอะก็ถือว่าถ้าว่าบ่เป็นหยังเนาะถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งถ้าว่าน้องโมอยากตามหาพ่อจั่งซี้ก็แจ้งได้เนาะทางทีมงานเราก็ยินดีพี่น้องเอ้ย
โดย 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 คิดว่าบ่แหละ
แต่ว่าบ่คือแล้วเนาะ
โดย
อืม
แบบว่าสมมุติว่าเจอกับเราสิมาเอิ้นพ่อมันก็บ่คือ เพราะว่าเราบ่เคยเอิ้น
อืมออกมาจากยังบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อนี่
แม่น โดย
ซั่นสิเว้าฮ้องพ่อฮ้องหยังก็บ่คืออีกเนาะมันกลายเป็นแบบว่าจักแนวใดเนาะ
โดยแม่น โดย
อ๋อแม่นๆพี่น้องเอ้ยเอาง่ายๆซะแบบคือเราเปรียบเทียบแบบว่าล่าสุดนี่พ่อแท้ๆเรานี่เพิ่งเสียไปเดือนหนึ่ง
โดย
แล้วบัดนี้แม่เอาพ่อใหม่มาเรือนตอนนี้เรายังบ่กล้าเอิ้นได้บ่ว่าพ่อแม่นบ่ล่ะเนาะมันสิประมาณนี้
แม่นแม่น โดย
กะปีสองปีกะแบบว่าเรารู้ว่าจั่งกล้าเอิ้นพ่อเนาะ
โดย แม่น
อืมแต่ว่านี่ติบ่ได้รู้หยังเลยเนาะ
โดย
อ่า
ตลอดเลยกว่าจะเกิด
อืม
แล้วก็บ่เคยเห็นหน้าบ่เคยเอิ้น
โดยๆ อืม
สมมุติว่าเห็นเราก็ยังบ่กล้าเอิ้น
โดยๆ
ยอมรับ
แม่นหั้นแหละเนาะอะก็บ่เป็นหยังก็ต่างคนต่างแยกกันไป
โดย แม่น
อาใช่
คิดว่าเราทำบุญมานำกันส่ำนี้ บ่มีก็บ่เป็นหยัง
โดยอืมอาๆโอเคเนาะก็ถือว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนาะน้องโมจักปีแล้วนะตอนนี้น่ะ
21
21ปีป๊า
โดย
20กว่าปีแล้วเนาะห่างเหินกันก็เป็นคนสุดท้ายหรือว่าเป็นลูกหล้าเด้เนาะเจ้าเนาะ
โดย โดย
แล้วบัดนี้อันน่ะแล้วก็เพิ่นได้แม่เจ้าน่ะเจ้ามาอยู่บ้านนาแพก
โดย
หลังจากมาอยู่ปั๊บแล้วก็บ่ได้มีพ่อเลยบ่
บ่มีเลย
อยู่นำกันสองคนเลยเนาะ
โดย
อ๋อแสดงว่าแม่เจ้านี่เป็นคนดูแลนี่อย่างเต็มที่เลยเด้เนาะ
แม่น
โอ้พี่น้อง
นั่นแหละสาเหตุที่บ่ได้เรียนแล้วก็บ่ได้เป็นหนังสือนะ เพราะว่าแม่ไปทางใดก็ไปนำ
อืมมันมีหลายกักหลายขั้นตอนเนาะคันสิเว้าก็
โดย แม่น เพราะว่าเกิดมาก็อยู่กับแม่สองคนเลย อ้ายก็เอาเมียก่อนตั้งแต่เรายังบ่ทันเกิด เพราะว่าลูกคนละพ่อเนาะ เพิ่นก็สิใหญ่ก่อน
อ๋อ
แล้วก็อยู่ตั้งแต่เกิดเลยสองคนนะ
โดย
จนมาฮอดปัจจุบัน
แต่ในระยะที่ผ่านมานั่น ทางอ้ายสองคนน่ะอยู่นำกันอยู่บ่
ก็คนตั้งแต่แบบว่าเกิดมาก็เพิ่นเอาเมียมาเลยนะ
อ๋อ
ก็แยกทางกันเลย
คือทางน้องโมนี่ พอฮู้ความมีชื่อกับเพิ่นก็แยกกันไปเลย
โดย
อ๋อ
เพิ่นมีครอบครัวตั้งแต่เราบ่ทันได้เกิด
อ๋อฉันสิว่าก็อ้ายใหญ่เนาะอันนี้ว่า
โดย
เพิ่นก็อยู่บ้านเฮานี่บ่บ้าน
อยู่บ้านเราผู้หนึ่งอยู่บ้านนอกผู้หนึ่ง
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็ยังอยู่บ้านเนาะเพิ่นไปมาหาสู่อยู่บ่ช่วงนี้นะ
โดย โดยก็ไปอยู่
อ๋อใครอยู่ดอกซะเนาะ
โดย
อันนี้เฮายังว่ารู้จักกันอยู่เนาะ
แม่น
พอถามที่ไปที่มาฮักแพงกันเนาะ
โดย โดย
เอาก็ถือว่า อยู่กับแม่มานี่ ป้าเนาะ
โดย
คักเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ยสองคน สุดๆอยู่ดอกเนาะอยู่เฮือนดังนี้แหล้วเนาะ
โดย บ่ที่แรกนะบ่แม่นหลังนี้
เอาบ่ตั้งแต่อยู่มานี่ได้
โดยหลังนี้เราก็เฮ็ดได้11ปีปีนี้แหละ
เอาแต่ก่อนอยู่นอกบ่คืออยู่ในบ่
แต่ก่อนก็อยู่นี่หั้นแต่เรือนมันเก่ากว่านี้
อ๋อ
จนแบบว่า ตอนแรกน่ะยามลมยามฝนบ่ได้นอนในเรือนไปนอนอยู่ตารางเรือนเขาเจ้า แล้วพออ้ายไปกรุงเทพได้เมียแล้วก็เมียเพิ่นมาเฮ็ดเรือนหลังนี้ให้จั่งได้อยู่
อ๋อ
โดย
โดย อ๋อแสดงว่าหลังเก่าน่ะออกไปแล้วเนาะอันนี้เพิ่งสร้างมาได้10กว่าปีนี้
โดย โดยได้11ปีปีนี้
11ปีเนาะโอ้จำได้แม่นเด้ออันนี้เนาะ
โดย โดย
เอาๆๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เสียงเข้ามาก็บ่ได้เคยถามเรื่องส่วนตัวนี่จักเทื่อนะเพราะว่าพี่น้องก็FC
โดย
เพิ่นก็ถามมาอยู่
โดย
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่าหายข้องใจกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ะก็มีแต่ว่า จับมือสู้กับแม่นี่แหละต่อไปเนาะ
โดย
โดยทางน้องหมูตอนนี้ก็ถือว่าร่างกายสุขภาพนี่ก็บ่คือเก่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่แม่นผู้เก่าได้บัดนี้เนาะเป็นคนใหม่ได้
โดย
ถ้าพี่น้อง FC เพิ่นอยากให้เปลี่ยนชื่อนี่ สิเปลี่ยนอยู่บ่
ก็เปลี่ยน
ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC เนาะ
โดย
อ๋อ โอ้สิให้ชื่อหยังเด้ซะพี่น้องเนาะอันสิเว้าก็แจ้งเกิดอยู่
โดย
โรงพยาบาลหยังนะอยู่ไทยนะ
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ขอนแก่นเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็ การเปลี่ยนชื่อเป็นหยังนี่ก็ดีเห็นหลายอยู่ได้พี่น้องเนาะหลายครอบครัวอยู่
โดย
คือเฮาก็แหละทางเขตเหนือนี่ก็ อันนั้นก็ FC แนะนำมาอันนั้นเราชื่องำ
โดย
<laughs> งำแบบว่ามันรู้สึกเฮาก็รู้อยู่แล้วเนาะมันงำทั่วไป
โดย
นี่ FC เพิ่นก็ให้คำแนะนำมาเปลี่ยนชื่อซะเพื่อชีวิตสิได้สิดีขึ้น
แม่น
ซุมื้อนี้ก็ดีเลยได้
โดย
เราชื่องามตอนนี้นะ
โดย
ติดตามเบิ่งเราอยู่บ่
โดย
น้องงามเนาะอันนั้นก็ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย
โดย
จนฮอดงามฮอดซุมื้อนี้บัดนี้ปานนางงามบัดนี้
โดย
นี่ก็ขึ้นชื่อครับ FC เพิ่นให้คำแนะนำมา
โดย
ทางทีมงานสายบุญแล้วก็ได้เอิ้นชื่อตาม FC เลยบัดนี้กันฮอดปัจจุบันนี้
โดย
แต่ว่าทางน้องโมนี่ถ้าว่า FC อยากให้เปลี่ยนชื่อเป็นหยังก็ได้เนาะโอ
โดย
้ ดูๆซะเด้อพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ย
โดย
ตั้งชื่อน้องโมเนาะให้เปลี่ยนชื่อ
โดย
ชื่อเล่นหรือว่าชื่อแต่ว่าชื่อจริงนี่ชื่อหยังเนาะ
ชื่อเดี่ยวนี่เลย
ชื่อเดียวเลย
โดย
โอ้เอามีต้องมีมาเพิ่มแล้วซะพี่น้องเอ้ยเนาะเอา
โดย
ชื่อ เป็นชื่อซะเนาะ
โดย
โดย การเปลี่ยนชื่อนี่ก็ดีเพราะว่าตามความเชื่อตามที่เราเคยถือมา
โดย
เนาะ แต่ไปเชียงแต่น้อยๆเพิ่นก็แต่ก่อนนี่ชื่อสุวรรณนะ
โดย
ชื่อสุวรรณ ชื่อสุวรรณนี่มีแต่เจ็บไข้เจ็บป่วยนะอันนี้เว้าตามความจริงเลย
โดยแม่น ๆ
บ่สุขกินดีนะแบบว่ามีแต่เจ็บแต่ป่วยเจ็บบ่นอนแน่น่ะ วันนี้ทางเพิ่นแนะนำมาให้เปลี่ยนชื่อซะ
โดย โดย
เปลี่ยนชื่อแบบชื่อน้อย
โดย
ก็ได้ฮ้อนชื่อบ่เสียงจังซี่นะแต่ว่าเสียงนี่ต้นกำเนิดคือบ่เสียงนี่ไปบวชอยู่มหาสารคาม
โดย
บวชได้แต่แนนก็ได้เป็นเสียง
แม่น
แต่ว่ามาเพิ่มว่าเสียงนะบวชเป็นเสียง
โดย
เป็นชื่อมาก็ถือว่าหลังจากเป็นชื่อมาเนี่ยก็ดีขึ้นมาเด้อนะ
โดย เราก็มีอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นท้วงตั้งแต่เรายังบ่ทันผ่าตัด ตั้งแต่เป็นแรกๆ
โดย
เพิ่นก็เว้าเรื่องชื่อนี่แหละ เพิ่นก็ให้เปลี่ยน
อ๋อ
โดย เพราะว่ามันเกี่ยวกับชื่ออยู่เพิ่นว่า
มีส่วนเนาะ
โดย
อ๋อ
แต่ก็บ่เคยเว้าไปไส หาก็เว้านี่แหละ
โดยเพราะอันนี้ตามความเชื่ออยู่โดได้
โดย แม่น
ถ้าเราเปลี่ยนชื่อเป็นหยังไปแล้วชีวิตนี่ก็ดีรุ่งเรืองไปได้
โดย โดย
อ๋ออันนี้ทางอาจารย์เพิ่นเคยทักถามอันนี้อยู่เนาะเป็นอาจารย์อยู่บ้านครับบ่
โดย อยู่สวรรค์
อยู่สวรรค์นี่เนาะ
โดย
โอ้ โดย
เพราะว่าตามบ้านนอกเราเนาะ เวลาเจ็บเป็นก็ต้องไปเบิ่งหมอเบิ่งหยัง
แม่น
โดย แล้วเพิ่นก็ท้วงว่าเกี่ยวกับชื่อพร้อม
โดย
ชื่อมันแบบว่าบ่เป็นมงคลหรืออิหยังนี่แหละ เพิ่นเว้านะ
เอาง่ายๆซะชื่อบ่เข้ากับดวง
โดย
กับโชคชะตาเนาะในการดำเนินชีวิตมันก็เลยทำให้มีหันมีนี่แนวเข้ามา
แม่น โดย
สิ่งบ่ดี
แต่ก็มาก็บ่เคยเว้า แล้วก็หาก็มาเว้ามื้อนี้
โดย เอาซะพี่น้องเอ้ย พากันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ดูเนาะ ซะเดี๋ยวไปเสียงเอาอันมาของฝากให้ทั้งน้องโมก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าอัน โอ้ยเนาะลืมไปพี่น้องน้องโมเพิ่นสิกินได้แต่แนวของพวก ของอันพวกอ่อนๆเนาะอันที่ว่ากัน
โดย
เออ อ่ะเดี๋ยวไปเอามักแตงกับอันนี้มาให้ทั้งมีตู้ก่อนเดี๋ยวน้องโมเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ปลานี่บ่ได้เนาะน้องเนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวไปเสียงเอามือไปปล่อยไปหน่อย ไปแป๊บเดียวเนาะค่ำไว้ดีดอนี่
โดย
โอ้อยู่บ้านนี่เพิ่นบ่ได้มีโป่งบ่เนาะ
มี
ถังปุ้งปุ้งเลยเนาะ6 โมงเนาะ
โดย
<laughs> โดยอ้าวซะเนาะอ่ะอันปองปลานี่กินได้อยู่เนาะน้องเนาะ
โดย
โดยอ่ะไปบ่เชียงเอาปองปลาไว้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาไว้ให้ทางน้องหมู่เด้อเนาะ
โดยขอบใจหลายๆ
โดย เพราะว่าก็ หนึ่งมาบ่มีผู้ชายพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็ ยังอยู่ในระหว่างรักษาตัวเนาะ
โดย
บ่เชียงก็นานๆที่เขามาเยี่ยมมายามเนาะบางเทื่อก็ ทีมงานก็สลับหมุนเวียนเข้ามานะพี่น้อง
โดย
เนาะ อันนี้หมักแตงเนาะ
โดย
หมักแตงกวาใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อจากห้านมากินนี่มาแต่บ้านนา <laughs> เนาะ เลย
โดย
กระเป๋าไว้นี่คักแท้นี่
<chuckles> เขาก็เอื้อยจ๋า <chuckles>
อันนี้ได้โอ้เราลืมเอาไปบ่นี่ <laughs>
โดย
ไปชื่อมันเครื่องมันยังฝากไว้อยู่นี่เนาะ
โดย
โอ้ดอกเอ้ยจานี่
ไว้เบิ่งต่างหน้าเพิ่นว่า
โอ้คักแล้วนี่เนาะ นะไปได้ชื่อเครื่องของมันยังอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นหยังเนาะ <laughs> เด้ออ่ะเดี๋ยวอัน เชียงสิเดินทางก่อนในบัดนี้พี่น้องเอ้ยตอนที่แรกว่าสิเข้าไปหาทั้งแม่น้องเบิ้ลนี่ย่านบ่ทันแล้วมันมืดแหละ
โดย
เอาไว้โอกาสมื้อหน้าก่อนเนาะ เนาะเด้ออ่ะเดี๋ยวอันได้ เอาเงินไว้ให้ ซื้อ เบื้องหลวงต้นใน ซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวเด้อ
โดย
เนาะเด้อครับของปลานี่เด้อเนาะอ่ะล่ะ
โดยขอบใจ
เป็นกำลังใจให้เด้อมารอบนี้ก็
โดย
ผิวพรรณผ่องใสพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่แหละเนาะดีขึ้นหลายเนาะ
โดย
การย่างการย่างคล่องแคล่วเนาะน้องเนาะ
คล่องแคล่วแหน่แล้ว ใกล้สิกลับเป็นปกติแล้ว
โดยเอ้ยคักๆซะพี่น้องเอ้ยฮะยินดีนำเด้อน้องเด้อสู้ๆเนาะ
โดย โดย
ชีวิตเฮาต้องฮักเด้เนาะ
แม่น
โดยอันน่ะแต่ว่าปองปลานี่จำนวน10กระป๋องนี่ เป็นของทาง ผู้ใหญ่ใจบุญเด้อน้องเด้อเพิ่นก็บอกว่า
โดย
ซอยไปก็ได้
โดย
เพิ่นก็ลำบากกันเบิดทุกคนนั่นแหละเพิ่นก็บอกพอดีไปแซงก็ได้ ไปเอาน้ำพับมาเพิ่นมาเมื่อวานนี่แหละเนาะ
โดย
เป็นปองปลาของทางพ่อซิด เป็นคนลาวเฮานี่แหละเพิ่นอยู่พูนบ้านเวินคูนอยู่เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อน้องเด้อ
โดย โดยก็ขอบใจทางเพิ่นหลายๆเด้อที่เอากับปลามาให้แล้วก็ ขอบอกขอบใจเพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อสาธุ
โดยอ้าวเนาะอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
พอเพิ่นมักเฮ็ดบุญเนาะ
โดย
เมื่อวานนี่แหละไปมามื้อนี้ก็ มาแวะมาเยี่ยมมายามทางน้องหมู่ โดยดีๆบัดนี้เนาะ
โดย
มาเห็นมื้อนี้ก็เปลี่ยนแปลงหลายพี่น้องเอ้ย ซะเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจเนาะทั้ง
โดย
แม่และลูกภายในครอบครัวเด้อเนาะให้มีแต่แนวสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเนาะแต่นี้ต่อไป
โดยสาธุ
บ่ให้แนวแบบมันบ่ดีบ่งามเข้ามาได้มีแต่ให้พัดไปตกไปในน้ำในไหลไปโลดเด้เนาะ
โดย
ให้แนวมีสิ่งดีๆไหลเข้ามาเด้อน้องเด้อ
โดยสาธุ
โดยไปบัดนี้บ่เสียงเดินทางก่อนได้บัดนี้เนาะมันค่ำมันมืดแล้วพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเด้
โดย โดย
อเนาะ มีตู้นี่เฮ็ดกินเนาะต้มปลาพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เนาะบ่เสียงก็สิได้เดินทางก่อนเด้อ มาผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอดีทีมงานก็แยกย้ายกันไปมื้อนี้ ฮะมื้อนี้เนาะน้องเนาะสิได้จบก่อนเด้บัดนี้เนาะค่ำมืดตื่นตาเลยพี่น้องเอ้ยจังไดก็ต้องขอบบุญขอบคุณ คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะเข้ามารับมาชมพี่น้องเอ้ย FC บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสู้กายสบายใจกันธุรกิจการงานก็ขอให้ราบให้รื่นให้โชคให้มานตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ ไปเด้อเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ลมก็บ่อยๆพี่น้องเอ้ยเย็นจ้อยๆเนาะ สบายดี